สนิมกินเกลียวน็อต ตัวนี้ เอาน้ำมันล้างก็แล้ว หยอดใส่ก็แล้ว ตัวนี้เกลียวไม่ได้ล้มนะ แต่พอเราหมุนเข้าไปเนี่ย เนี่ยมันสุดแค่เนี้ย สุดแค่นี้เลย จริงๆมันต้องทะลุลงไปข้างล่างได้ เนื่องจากสนิม โครงมันก็ผุ แล้วส่วนต่างๆก็เป็นสนิม รถคันนี้มันจอดนาน จอดนานมากๆ ก่อนที่ผมจะซื้อมาเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องมีตัวช่วย ชุดตาบเกลียวตัวนี้ ซื้อมานานแล้ว ซื้อมานานแล้ว ไม่ได้ถ่ายลงหรอก เพราะไม่ค่อยได้ใช้ วันนี้มีโอกาสได้ใช้ มันจะมีเบอร์ ให้เลือกเยอะแยะตั้งแต่เบอร์ มันมีเบอร์เล็กสุดเบอร์อะไรวะ เบอร์แปดมั้ง ตั้งแต่แปดยันนู่นน่ะ สิบสี่หรือไงนี่แหละ ก็เซ็ตก็ประมาณนี้ต้องซื้อมาเท่าไหร่วะ น่าจะร้อยหน่อยๆ ร้อยหน่อยๆ วิธีใช้มันก็ง่ายๆ <laughs> ก็เหมือนทั่วไป ก็แค่หาเบอร์ที่มันตรงกับเกลียวแค่นั้นเอง แล้วก็หมุนๆใส่มันไปก่อน อย่างนี้ อันนี้เวลาเวลาหมุนเนี่ย เวลาหมุนผมก็แนะนำให้หยอดน้ำมันก่อนนะ เพื่อถนอมเกลียวให้มันใช้ได้นานขึ้น แล้วก็เวลาหมุนเข้าไปเนี่ยมันจะได้ง่าย เวลาหมุน เวลาหมุนมันมีเทคนิคเวลาหมุนด้วย ไม่ใช่แบบ เจาะปั๊บแล้วหมุนอย่างนี้ ไม่ได้นะ มันปีนนะ เพราะไอ้เกลียวนี้มันคมนะ วิธีหมุนเนี่ยเจาะลงไปอย่างนี้ ก็เหมือนเราขันน็อตธรรมดา ค่อยๆเบาๆมือช่วงต้นๆ แล้วพอมันได้เกลียวสองเกลียวเนี่ย ก็ค่อยหมุนอัดเข้าไปอย่างนี้ นี่ เวลามันหมุนไม่ไปเนี่ย ทำท่าจะหมุนไม่ไปเนี่ย พยายามอย่าไปฝืนมันมาก เพราะว่า ดอกมันอาจจะหักได้ ให้เราหมุนถอยหลังงี้ เนี่ย เดินหน้าไปแล้วถอยหลัง งี้ อย่างงี้ เราก็แค่หมุนไปจนกว่าเกลียวมันจะลื่น เนี่ย เห็นไหม อันนี้จะเรียกว่าการล้างเกลียวนะ โรงกลึงเขาก็ทำกันแบบนี้ เนี่ย อ่ะ เริ่มลื่นแล้ว เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือแค่หมุนเข้านะ เนี่ย ลื่นแล้ว เกลียวลื่นแล้ว เนี่ย ลื่นแล้ว มัน มันก็ดีกว่าเอาน็อตธรรมดาไปล้างเกลียว เพราะว่าน็อตพวกเนี้ยมันไม่ได้แข็งเหมือนตัวนี้ มันจะทำให้น็อตเกลียวน็อตตัวเนี้ยเสียด้วย เห็นไหมเนี่ยตอนแรกใส่ไปได้แค่นี้นะ ใส่ไปแค่สนิมนี่ เดี๋ยวดูตอนนี้นะ อ่ะ ลงไปสุดหัวน็อต เครื่องมือตัวเนี้ยจริงๆเราก็ควรมีติดบ้านไว้นะ สำหรับใครเป็นสายช่างหรือว่าทำรถเอง